ขอเชิญทุกท่านตั้งใจ ฟังเรื่องราวธรรม เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และความสงบในจิตใจ วันนี้เสนอเรื่อง การเจอคนมักง่าย และเห็นแก่ตัวในที่สาธารณะ อาจทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด และไม่สบายใจ แต่ในฐานะผู้ที่ต้องการฝึกฝนจิตใจ และใช้ชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา เราสามารถใช้สถานการณ์ เช่นนี้เป็นโอกาสในการฝึกฝนการปล่อยวาง และการรักษาจิตใจ การปล่อยวาง การปล่อยวางคือ การไม่ยึดติดกับอารมณ์ และความคิดที่ไม่ดี เมื่อเราเจอคนมักง่าย และเห็นแก่ตัว เราอาจรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจ แต่เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นได้ โดยการทำความเข้าใจว่าคนอื่นมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป และเราไม่สามารถควบคุม พฤติกรรมของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นคนทิ้งขยะไม่เป็นที่ เราอาจรู้สึกโกรธและต้องการตำหนิพวกเขา แต่เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางอารมณ์โกรธนั้นได้ โดยการทำความเข้าใจว่าพฤติกรรมของคนอื่นอาจมาจากหลายปัจจัย เช่น การไม่รู้หรือไม่เข้าใจถึงผลกระทบของพฤติกรรมของตนเอง การรักษาจิตใจ การรักษาจิตใจ คือ การดูแลจิตใจของเรา ให้มีความสงบและไม่ให้ถูกครอบงำ โดยอารมณ์ที่ไม่ดี เราสามารถทำได้ โดยการฝึกสมาธิและการทำใจให้สงบ เมื่อเราเจอคนมักง่าย และเห็นแก่ตัว เราสามารถใช้โอกาสนี้ ในการฝึกฝนการรักษาจิตใจ โดยการไม่ให้ความโกรธ หรือไม่พอใจ ครอบงำจิตใจของเรา ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจอคนพูดจาไม่ดีกับเรา เราอาจรู้สึกไม่พอใจ และต้องการตอบโต้ แต่เราสามารถเลือกที่จะรักษาจิตใจของเราให้มีความสงบได้ โดยการฝึกสมาธิและการทำใจให้สงบ การแก้ไข การแก้ไข คือการหาวิธีแก้ปัญหา และปรับปรุงสถานการณ์ เราสามารถทำได้ โดยการหาวิธีการจัดการ กับคนมักง่าย และเห็นแก่ตัวในทางที่เหมาะสม เช่นการพูดคุยกับพวกเขาในทางที่สร้างสรรค์ หรือการหาวิธีหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับพวกเขา ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจอคนมักง่าย และเห็นแก่ตัวในที่ทำงาน เราสามารถหาวิธีการจัดการกับพวกเขา โดยการพูดคุยกับพวกเขาในทางที่สร้างสรรค์ และหาวิธีการปรับปรุงสถานการณ์โดยการทำงานร่วมกับพวกเขา เพื่อหาวิธีแก้ปัญหา เหตุผลคือ การเข้าใจว่าทำไมคนอื่น จึงมีพฤติกรรมมักง่าย และเห็นแก่ตัว เราสามารถทำได้โดย การทำความเข้าใจว่าพฤติกรรม ของคนอื่น อาจมาจากหลายปัจจัย เช่นการเลี้ยงดู การศึกษา หรือประสบการณ์ในชีวิต เมื่อเราเข้าใจ เหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมของคนอื่น เราสามารถมีเมตตาต่อพวกเขา และไม่รู้สึกโกรธ หรือไม่พอใจ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจอคนทิ้งขยะ ไม่เป็นที่ เราอาจเข้าใจว่าพฤติกรรม ของพวกเขาอาจมาจากการไม่รู้หรือ ไม่เข้าใจถึงผลกระทบของพฤติกรรมของตนเอง เมื่อเราเข้าใจเหตุผล เบื้องหลังพฤติกรรมของพวกเขา เราสามารถมีเมตตาต่อพวกเขา และหาวิธีการช่วยเหลือ พวกเขาให้เข้าใจถึงผลกระทบของพฤติกรรมของตนเอง ดังนั้น เมื่อเราเจอคนมักง่าย และเห็นแก่ตัวในที่สาธารณะ เราสามารถใช้โอกาสนี้ในการฝึกฝนการปล่อยวาง การรักษาจิตใจ การแก้ไข และเหตุผล โดยการทำความเข้าใจ พฤติกรรมของคนอื่น และไม่ให้ความโกรธหรือ ไม่พอใจครอบงำจิตใจของเรา เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสงบในสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม ขอให้ธรรมนำทางสู่ความสุข และความสงบจงมีแต่ทุกคนทุกท่านที่รับฟัง หากชอบเรื่องราวแนวนี้ ก็ขอให้ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องใหม่ๆ จากช่องของเรา